ตอนที่ 265 ทำมันเอง ในความเป็นจริงร็อบบีพบว่าการผลิตแร่เหล็กในเวสไวทาวแย่มาก ครั้งสุดท้ายที่เขาเจรจาข้อตกลงกับราชินี เขาซื้อแท่งเหล็กทั้งหมดจากคนงานเหมืองในเวสไวทาวในราคา3เท่าและเปลี่ยนพวกมันทั้งหมดเป็นดาบเหล็กและชุดเกราะ เนินเขาสองลูกกองอยู่ในสนามซึ่งดูเหมือนจะมากมายอย่างไรก็ตาม สมเด็จย่าทรงซื้อทั้งหมดโดยไม่กระพริบตา มันไม่เพียงพอสำหรับกองทัพเสือดาวและกองทัพหมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังคงกระตือรือร้นที่จะได้อุปกรณ์คุณภาพสูงมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามกำลังการผลิตของแท่งเหล็กในเวสวินทาวนั้นแย่มาก และคนงานเหมืองอยู่ภายใต้การขุดป่าที่ไม่มีผู้ดูแล โดยไม่มีการแทรกแซงจากรัฐบาลไม่มีองค์กรและการประสานงานและทั้งหมดต้องพึ่งพาเหมืองเก่าในการขุดและทำเองงาน วิธีที่พวกเขาทำสิ่งต่างๆนั้นถึงวาระที่จะมีกำลังการผลิตที่ต่ำ คนต้องขุดในเหมืองเป็นเวลานานก่อนที่จะสามารถเคาะแร่ 2-3 ชิ้นออกจากเส้นเลือด จากนั้นจึงขุดหลุมด้วยตัวเองหลอมชำระล้างและทำกระบวนการหลายอย่างเขาไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วันกว่าจะได้ลิ่มเหล็ก ในอดีตแท่งเหล็กมีมูลค่าเพียง1เหรียญเงิน แต่พวกเขาสามารถได้รับเพียง2หรือ3เหรียญเงินต่อเดือน ครั้งสุดท้ายที่ร็อบบีเสนอเหรียญเงิน3เหรียญสำหรับการซื้อทำให้รายได้ของทุกคนเพิ่มขึ้นเป็น 6-9 เหรียญเงิน แต่นั่นน้อยกว่ารายได้ของผู้ผลิตน้ำตาลทั่วไป การต่อสู้ด้วยตนเองโดยทั่วไปนั้นไม่ดีเท่ากับการทำงานร่วมกับผู้อื่น เมื่อร็อบบีพูดคุยกับนายกเทศมนตรีเมื่อ 2-3 วันก่อน เขายังได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเหมืองเวสไวทาวพังลงมาหลายครั้งเพราะคนงานเหมืองขุดตัวเองขึ้นมา เมื่อเหมืองพังทุกอย่างขึ้นอยู่กับชาวเมืองคนอื่นๆในการจัดการช่วยเหลืออย่างเป็นธรรมชาติ และประสิทธิภาพการช่วยเหลือก็ไร้ประสิทธิภาพอย่างมาก โดยพื้นฐานแล้วทันทีที่เหมืองถล่มผู้คนในนั้นเสียชีวิตทั้งหมดและไม่มีใครมีชีวิตอยู่ได้ แผนการที่ร็อบบีนำเสนอในตอนนี้เพื่อสร้างรางรถไฟขนาดเล็กและขนส่งแร่ออกด้วยรถเข็นอยู่ในมือของกลุ่มคนงานเหมืองที่ไม่เป็นระเบียบแต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากไม่มีใครยอมจ่ายเงินเพื่อซ่อมแซมทางรถไฟติดตามและไม่มีใครจ่ายค่ารถเข็น หากมีการระดมทุนสิทธิ์ในการใช้รถเข็นและค่าบำรุงรักษาก็จะถูกต่อสู้ด้วย สำหรับการหลอมรวมแร่เป็นแท่งเหล็กนั้นเป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่า ฉันไม่รู้ว่าในเวลานั้นจะมีการดึงผิวหนังเข้าไปในการกระจายของแท่งเหล็กมากน้อยเพียงใด ด้วยเจ้าพวกนี้เราไม่สามารถเพิ่มผลผลิตของแท่งเหล็กในเมืองเวสวินได้เลย และร็อบกำลังจะได้รับน้ำมันจำนวนมาก และเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะต้องสร้างสิ่งต่างๆมากมายที่จะทำให้ผู้คนตาบอดและทำให้โลกดูเศร้าหมอง จึงจำเป็นต้องใช้แท่งเหล็กจำนวนมาก เป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อเหล็กจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตัวเธอเองก็ขาดธาตุเหล็กครั้งที่แล้วเธอต้องการซื้อแท่งเหล็กจากเวสไวทาวแทนอาวุธและอุปกรณ์เธอยังต้องเผชิญกับสงครามที่ยืดเยื้อกับมอนดอรา การผลิตแร่เหล็กทั้งหมดของเวสแกรนทั้งหมดจะถูกราชินีนำออกไปเพื่อใช้ในสงคราม หากร็อบบีต้องการเล่นวิศวกรรมอย่างมีความสุขการเพิ่มการผลิตแร่เหล็กในเวสไวทาวเป็นสิ่งจำเป็น หลังจากคิดเรื่องนี้ร็อบบีก็โบกมือและพูดว่าแค่นั้น ซูโอฟาไปรอบๆพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของเขตหวางเจียงและถามบารอนนูโอลูนว่าขุนนางคนใดสนใจที่จะเล่นกับอุตสาหกรรมการพัฒนาแร่หรือไม่ซูโอฟาพยักหน้ารีบออกไปและกลับ มาหลังจากนั้นไม่นานพ่อทูนหัวบารอนนูหลุนบอกว่าพวกขุนนางตัวน้อยเพิ่งยึดครองอุตสาหกรรมและตอนนี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ในช่วงเริ่มต้นดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีแรงที่จะเริ่มสิ่งอื่น ถ้าอย่างนั้นฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเริ่มเองเหนื่อยแค่ไหน แม้ว่าร็อบบีดูเหมือนจะทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเวสไวทาวแต่จริงๆแล้วมีเพียง2อุตสาหกรรมเท่านั้นที่ตั้งขึ้นด้วยตัวเองหนึ่งคือโรงงานถุงน่องผ้าไหมและอีกแห่งคือหวางเจียงดิสตรักยกเว้น2อุตสาหกรรมนี้ มีแมงมุมพิษหลายร้อยตัวถูกขังอยู่ในโรงงานถุงน่อง ดังนั้นคงไม่สบายใจนักหากส่งต่อให้คนอื่น หลังจากช่วงแรกๆของโครงการในเขตหวางเจียงร็อบก็มอบมันให้กับนายกเทศมนตรีเมืองไวบีไรชอและขุนนางอีกเล็กน้อย เขาได้หลุดพ้นจากมันแล้ว นี้เรียกว่าไม่แข่งขันกับประชาชนเพื่อผลกำไร ผู้ปกครองที่ดี เกียจคร้าน ควรให้เงิน เรื่องยุ่งยากแก่ประชาชน ลืมไปซะดูเหมือนว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องไปโรงเรียนเวสไวเทคนิคอลสคูลเพื่อหาพรสวรรค์บางอย่างเพื่อช่วยฉันได้บางอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงบนท้องฟ้า ดอกไม้ก็ยิ้มให้เขาและซูโอฟาก็พูดว่า อรุณสวัสดิ์คุณถือระเบิดมาทำไม ร็อบบี้ยิ้มให้ซูโอฟาและพูดว่า ฉันจะไปโรงเรียน โรงเรียน คุณหมายถึงเวสไวแอดวานซ์เทคนิคอลสคูลเหรอ ทำไมคุณถึงแบกถุงระเบิดไปที่นั่น และคุณก็ขี้เกียจปกติคุณไม่ให้ฉันกับลิเลียนแบกทุกอย่างเลยเหรอ ทำไมวันนี้คุณแบกมันคนเดียว ร็อบบี้ตบถุงที่มีคำว่าถุงระเบิดที่ด้านหลัง เพราะฉันถือถุงระเบิดไปโรงเรียน มันไม่สนุกเลยที่จะขอให้คนอื่นถือ คุณรู้อะไรไหมซูโอฟา อัญประกาศคู่ เธอเข้าใจว่าร็อบพูดแปลกๆอีกแล้ว และเธอไม่สามารถร่วมมือกับเขาในเวลานี้ได้ และจะไม่ถามเขาเลยเกรงว่าเขาจะอวดดี เธอตะคอกและหันหน้าหนีลิเลียนวิ่งขึ้น ไปจากด้านหลังด้วยรอยยิ้มและพูดว่าอาจารย์นี่คือกาต้มน้ำ โอ้ ร็อบบี้หยิบกาต้มน้ำที่เต็มไปด้วยโคคาโคล่าแล้วใส่ลงในถุงระเบิดบนหลังของเขา ซูโอฟามองเข้าไปในขณะที่เขายกฝากระเป๋าขึ้น และพบว่าในกระเป๋าไม่มีวัตถุระเบิด มีเพียงกองม้วนกระดาษซูโอฟาแอบดูห้องของร็อบบี้ก่อนเข้านอนเมื่อคืนนี้และเห็นสิ่งที่เขาวาดตลอดทั้งคืน ดูเหมือนว่าม้วนกระดาษเหล่านี้จะถูกกวาดโดยร็อบบี้ทั้งคืน แต่เธอไม่รู้ว่าเขาวาดอะไร เธอพูดด้วยความโกรธว่าทำไมถุงกระดาษถึงมีวัตถุระเบิดอยู่ข้างนอก ฉันบอกว่ามันเป็นการแสดงความเคารพต่อโรงเรียน ร็อบบี้ยิ้มและนั่งลงบนรถเข็นของเขา ลิเลียนซูโอฟาไปกันเถอะ ลิเลียนยิ้มและเข็นรถเข็นของร็อบบี้ขึ้นและซูโอฟาก็เดินตามไป ไม่นานโรงเรียนเทคนิคขั้นสูงเวสวิน ซึ่งตั้งอยู่ริมคลองเวสวินก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา ร็อบบี้คนเกียจคร้านไม่เคยไปโรงเรียนเทคนิคเลยหลังจากที่เขาทักทายครูประจำการที่โรงเรียนเป็นการส่วนตัว และเวลาผ่านไปหลายสิบวันในพริบตา ครั้งนี้เขาพบว่าโรงเรียนเทคนิคแตกต่างจากที่เขาเห็นครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิง ครั้งล่าสุดที่เขามาที่นี่ขาดการจราจรและม้าแต่คราวนี้เต็มไปด้วยผู้คนแล้ว TL วิทยาลัยเทคนิคเปลี่ยนเป็นโรงเรียนเทคนิค ตอนที่ 266 ฉันมาขอให้คุณทำบางอย่าง สองข้างทางประตูโรงเรียนมีแผงขายของ มีทั้งมันฝรั่งทอดเค้กผักเครื่องเทศผ้าและซีดีอ้าวอันสุดท้ายไม่อยู่ กล่าวโดยย่อสถานที่แออัดและดูราวกับว่ามันเป็นใจกลางเมือง ลิเลียนอดไม่ได้ที่จะถาม ทำไมที่นี่ถึงมีชีวิตชีวานักฉันมักจะไปซื้อผักที่ใจกลางเมือง ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มีตลาดและขายของมากมายด้วย ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม เนื่องจากมีนักเรียนค่อนข้างมากในโรงเรียน การไหลเวียนของผู้คนไม่น้อยไปกว่าในใจกลางเมือง และผู้ขายที่ชาญฉลาดก็เคลื่อนไหวไปตามการไหลเวียนของผู้คน เมื่อมาถึงจุดนี้จู่ๆทั้งสองก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนในฝูงชนตะโกนว่าไก่ทอด ไก่ทอดที่คิดค้นโดยก็อดฟาเธอร์เป็นอาหารสุดพิเศษ ฉันเป็นคนเดียวในเวสวินทาวน์ที่ขายมัน มาซื้อมันสักคุณจะซื้อไก่ทั้งตัวหรือจะซื้อขาไก่และปีกก็ได้ สีหน้าของลินเลียนรู้สึกเขินอายเมื่อได้ยิน ร็อบบีไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนป้าของลินเลียนเธอเป็นคนตั้งแผงลอยข้างทางแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันถั่วเหลืองร้อนๆและนักเก็ตไก่เยอะๆ หลังจากที่ร็อบบีขอให้ลินเลียนลองทำไก่ทอดก็ไม่ได้รับการโปรโมทเนื่องจากเวสไวทาวขาดเนื้อสัตว์มาโดยตลอดเป็นผลให้ลิเลียนแอบสอนไก่ทอดให้กับป้าของเธอซึ่งไม่สามารถทำธุรกิจนี้ได้เมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ในขณะที่เขายังคงนำปศุสัตว์และสัตว์ปีกไปที่เวสไวทาวการขาดแคลนเนื้อสัตว์ก็ได้รับการแก้ไข และผู้หญิงคนนั้นเข้าสู่ธุรกิจไก่ทอด เสียงร้องของเธอพร้อมคำว่า Godfather เป็นสรรพนามที่ทรงพลังและทันใดนั้นก็มีคนกลุ่มใหญ่มารวมตัวกัน ตราบใดที่มันเป็นสิ่งที่คิดค้นโดย Godfather จะมีคนซื้อ ในพริบตาเดียวป้าของเธอขายนักเก็ตไก่ทอดจำนวนมาก แม้แต่ชาวนาที่ร่ำรวยก็ซื้อไก่ทอดทั้งตัว ร็อบบีพูดด้วยความโกรธ ผู้ชายคนนี้กล้าใช้ชื่อของฉันหาเงินได้อย่างไร ลิเลียนรีบคล้องแขนของร็อบ ท่านอาจารย์อย่าโกรธข้าข้าสอนป้าไปแล้วลงโทษข้าแทน ลืมไปเลย ร็อบโบกมือ ฉันเป็นคนคิดค้นไก่ทอดนี้จริงๆ เธอไม่ได้โฆษณาเกินจริง และวันนี้ฉันยุ่งมากไม่มีเวลาดูแลเธอฉันจะให้เธอทำเงินสักหน่อย เมื่อก้าวเข้าสู่ประตูโรงเรียนสิ่งแรกที่เห็นคือสนามเด็กเล่น ที่นี่มีผู้คนมากมายทั้งชายและหญิงคนแก่และเด็กส่วนใหญ่เป็นชาวเมืองพวกเขามาเข้าเรียนไม่เหมือนกับโรงเรียนในโลกเดิม นักเรียนที่นี่มีทั้งชายและหญิง คนแก่และเด็กอย่างไรก็ตามร็อบบีจ่ายเงิน8เหรียญเงินดังนั้นพวกเขาจึงต้องจ่ายเพียง2เหรียญเงินเท่านั้น นักเรียนทำความเคารพเมื่อเห็นร็อบ ร็อบบีเห็นเพื่อนเก่าในฝูงชนช่างตีเหล็กคนที่สร้างท่อประปาและก๊อกน้ำสำหรับบ้านของร็อบบียิ้มและพูดว่าโย่คุณก็เรียนที่นี่เหมือนกันเหรอ คุณไม่คิดว่าฝีมือของคุณยอดเยี่ยมอยู่แล้วเหรอ ยังต้องเรียนอีกเหรอ ช่างตีเหล็กพูดอย่างเชื่องช้า ท่านพ่อเรื่องมันยาวฤดูหนาวที่แล้วข้าไปที่ถนนสว่างและสอนช่างตีเหล็กของราชวงศ์ให้ทำก๊อกน้ำ เมื่อไปที่นั่นข้ารู้สึกอิ่มเอมใจและรู้สึกว่าได้เรียนรู้ทักษะที่นี่ใน Godfather และสามารถแขวนพวกที่เรียกว่าช่างตีเหล็กของราชวงศ์ได้ ฉันไม่คาดฝันว่าจะถูกทุบตีอย่างสาหัส หลังจากฟังฉันแล้วช่างตีเหล็กของราชวงศ์รู้วิธีสร้างก๊อกน้ำในพริบตา และพวกเขาก็ทำได้ดีกว่าฉัน และในชั่วพริบตาพวกเขาก็พัฒนาวิธีการใหม่ๆหลายวิธี ซึ่งแต่ละวิธีก็ดีกว่าของฉันเสียอีก ร็อบบีอดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับสิ่งนี้ช่างตีเหล็กกล่าวว่า ฉันรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าทักษะของฉันยังห่างไกลจากคำว่าเก่ง และฉันยังต้องเรียนรู้อีกมากดังนั้นเมื่อฉันได้ยินว่า Godfather ได้จ้างช่างตีเหล็กผู้เชี่ยวชาญของราชวงศ์มาสอนทักษะช่างตีเหล็กฉันจึงรีบมา ไม่กระทบงานเหรอ ร็อบกล่าวว่า ไม่แน่นอน ช่างตีเหล็กกล่าวว่า ผมเรียนที่นี่ตอนกลางวันและกลับไปทำงานของตัวเองตอนกลางคืน ไม่มีปัญหากับชีวิตที่สำคัญคือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในตอนกลางวันสามารถนำไปปฏิบัติได้ทันทีในตอนกลางคืน ทักษะของฉันพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ฉันเพิ่งทำมีดทำครัว 2-3 เล่มสำหรับชาวเมือง ใครๆก็บอกว่ามันเยี่ยมมาก ร็อบบีชูนิ้วโป้งให้เขาและพูดว่า เยี่ยมมาก ตั้งใจเรียนนะ ช่างตีเหล็กถามด้วยความสงสัย ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า ฉันมาหาอาจารย์ช่างตีเหล็กของคุณ ฉันต้องการสั่งชุดพิเศษ เมื่อได้ยินเช่นนี้ช่างตีเหล็กก็รู้สึกสนใจขึ้นมาทันที โอ้ฉันจะติดตามและเรียนรู้ได้ไหม แน่นอน ช่างตีเหล็กรีบนำทางไปและหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็มาถึงสำนักงานพนักงาน ยังไม่ถึงเวลาเรียนครู5คนแรกที่มาโรงเรียนยังคงพูดคุยและหัวเราะอยู่ในสำนักงาน แต่ทันทีที่พวกเขาเห็นร็อบเข้ามา พวกครูก็ยืนขึ้นและทักทายร็อบทันที สวัสดีเจ้าพ่อ ความเคารพต่อร็อบมาจากใจเพราะพวกเขารู้สึกถึงชีวิตของเวสวินทาวน์จริงๆ ร็อบบี้ไม่เพียงมอบเหรียญทอง 20 เหรียญต่อเดือนให้แก่พวกเขาเท่านั้น แต่ยังมอบเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่งให้กับพวกเขาอย่างลับๆเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะมีชีวิตที่ดีที่สุดในเวสไวทาวน์และขอให้ชาวเมืองทุกคนเคารพครูและให้ความสำคัญกับการศึกษา ด้วยเหตุนี้ครูทุกคนต้องได้รับความเคารพ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติที่นี่ และพวกเขาก็ตื่นเต้นกับร็อบเป็นธรรมดา ถ้าพูดตรงๆ ถ้าจู่ๆร็อบประกาศอิสรภาพและก่อตั้งเวสไวโดมิเนียนครูเหล่านี้คงวางแผนที่จะเป็นพลเมืองของเวสไวทาวน์และจะไม่กลับไปที่เวสแกรนด์ ร็อบยิ้มและโบกมือให้ครูและพูดว่าฉันมาที่นี่เพื่อพบครูช่างตีเหล็กและช่างไม้ ครู5คนแรกเป็นช่างตีเหล็กช่างไม้ช่างตัดเสื้อพ่อครัวและผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงสัตว์ปีก เมื่อได้ยินคำพูดของร็อบบี้ช่างตีเหล็กและครูช่างไม้ก็มีความสุขมากเป็นเกียรติสำหรับพวกเขาที่ได้ทำงานให้กับก็อดฟาเธอร์ในขณะที่อีก3คนต้องแสดงความอิจฉา ร็อบถอดถุงระเบิดบนหลังออกหยิบกระดาษที่เขาวาดมาทั้งคืนออกมาวางบนโต๊ะคราวนี้ผมมาพบครู2คนส่วนใหญ่จะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆฉันหวังว่าคุณจะพานักเรียนทุกคนทำโครงการนี้ร่วมกันผสมผสานทักษะช่างไม้เข้ากับทักษะช่างตีเหล็กและสร้างระบบขนส่งทางรางทั่วทั้งเหมืองมันจะเรียกว่าระบบขนส่งทุ่นระเบิดตอนที่267คุณอาจขายเหล็กส่วนเกินให้ฉันด้วย บนแผ่นหนังมีการรวมกันของรางรถเข็นเหมืองระบบรอกและระบบขนส่งแบบบูรณาการอื่นๆแน่นอนว่าจากมุมมองของคนยุคใหม่สิ่งนี้ง่ายมากมันถูกเสริมด้วยแทร็กบนพื้นรถเข็นขุดขนาดเล็กวางบนแทร็กจากนั้นจึงแขวนเชือกไว้บนนั้นทันทีที่คนนอกเหมืองดึงเชือกเกวียนสำหรับขุดขนาดเล็กจะถูกดึงไปตลอดทางจากส่วนลึกของเหมืองไปจนถึงยอดเหมือง เรียกได้ว่าเป็นระบบการคมนาคมที่พื้นฐานมากๆอย่างไรก็ตามในยุคนี้มันทำให้ทั้งช่างตีเหล็กและช่างไม้เก่าประหลาดใจ นี่คุณต้องการที่จะเติมทั้งเหมืองด้วยสิ่งที่เรียกว่าราง ครูช่างตีเหล็กถือกระดาษหนังด้วยสีหน้าสับสนด้วยประสบการณ์การทำเหล็กของเขาเขาทำได้เพียงมองด้วยตาและรู้ว่ามัน ใช้เหล็กจำนวนมากเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่ารางเขาพูดด้วยความอยากรู้อยากเห็นพ่อทูนหัวต้องใช้เหล็กเท่าไหร่ในการถมเหมืองให้เต็มราง เห็นได้ชัดว่าจุดประสงค์ของการเปิดเหมืองคือการขุดเหล็กแต่ต้องใช้เหล็กมากในการสร้างรางไม่ใช่หรือที่วางเกวียนนำหน้าม้า ร็อบบี้ยิ้มไม่มันไม่ได้วางเกวียนไว้ข้างหน้าม้าจุดประสงค์ของการใช้เหล็กนี้คือเพื่อขุดเหล็กออกมาให้มากขึ้น ครูช่างตีเหล็กเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจช่างตีเหล็กที่แย่กว่านั้นคือเคยแต่ร็อบบี้ระบบน้ำที่ไว้ใจร็อบอย่างมืดบอดเขาช่วยเขาและพูดว่าอาจารย์ในเมื่อพ่อทูนหัวบอกว่าสิ่งนี้สามารถขุดเหล็กได้มากขึ้นดังนั้นสิ่งนี้ก็จะสามารถขุดเหล็กออกมาได้มากขึ้นสิ่งที่พ่อทูนหัวพูดนั้นแน่นอน ช่างตีเหล็กชรายักไหล่ร็อบพูดด้วยรอยยิ้มผลที่ตามมาจะเห็นได้หลังจากเสร็จสิ้นคุณยังเห็นได้ว่าโครงการนี้ไม่สามารถทำได้ด้วยช่างตีเหล็ก1หรือ2หรือ3คนคนเดียวในการสร้างรางที่เติมเต็มเหมืองทั้งหมดโครงการนี้คือขนาดใหญ่แต่ละส่วนของรางจะต้องรับประกันว่าเหมือนกันทุกประการและต้องมีมาตรฐานดังนั้นจึงต้องมีการขึ้นรูปต่อและมีกลไกการเปลี่ยนรางคุณต้องทำรอกและรถเข็นเหล็กขนาดเล็กที่สามารถติดได้แทร็ก เขากล่าวต่อสิ่งนี้ต้องการช่างตีเหล็กจำนวนมากเพื่อทำงานร่วมกันและชั้นเรียนช่างตีเหล็กที่โรงเรียนเทคนิคเวสไวเป็นกลุ่มช่างตีเหล็กที่เหมาะสมที่สุดสำหรับโครงการนี้คุณจะใช้เรื่องนี้เป็นหัวข้อและคุณจะนำนักเรียนทำด้วยกันแน่นอนฉันจะจ่ายค่าจ้างด้วยคุณคิดอย่างไร ช่างตีเหล็กชราพยักหน้า เพราะเป็นคำขอของก็อดฟาเธอร์แน่นอนว่าฉันไม่มีปัญหากับมันโปรเจกต์นี้ดูยิ่งใหญ่จริงๆ และสามารถใช้ความสามารถของนักเรียนในทุกๆด้าน ฉันคิดว่าถ้านักเรียนของฉันสามารถจบโปรเจกต์นี้ พวกเขาก็สามารถจบการศึกษาได้แล้ว ร็อบหันไปหาครูช่างไม้ที่อยู่ข้างๆ และพูดด้วยรอยยิ้มว่า สายรัดรางรถไฟแขนไม้สำหรับติดตั้งลูกกรอกและอื่นๆ ขึ้นอยู่กับคุณและนักเรียนของคุณ ครูช่างไม้ยิ้มและพูดว่า ฉันยินดีรับใช้ก็อดฟาเธอร์ หลังจากจัดการเรื่องนี้เรียบร้อย ก็ถึงเวลาที่ร็อบบีจะเริ่มทำงาน เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้บนพื้นฐานของเหมืองที่มีอยู่ เนื่องจากเหมืองที่มีอยู่ในเวสต์ไวน์ทาวน์เป็นโบราณวัตถุของบรรพบุรุษของชาวเมือง และพวกเขาถูกขุดแอลเล่นตามธรรมชาติ เช่นเดียวกับเหมืองถ่านหินสีดำขนาดเล็ก สร้างขึ้นโดยเอกชนในมณฑลซานซีเมื่อ 2-3 ทศวรรษก่อน มันไม่เหมาะสำหรับร็อบบีที่จะพัฒนาพวกเขา เขาจำเป็นต้องพัฒนาเหมืองที่ดำเนินการและจัดการด้วยตัวเองทั้งหมด และผลผลิตทั้งหมดของเหมืองนี้เป็นของเขา ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถหลีกเลี่ยงการก่อวินาศกรรมที่เกิดจากแนวคิดล้าหลังของผู้ผลิตรายย่อยและเศรษฐกิจส่วนบุคคล เขาจำเป็นต้องจ้างพนักงานทั้งหมดและจัดการพวกเขาอย่างเป็นเอกภาพเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพโดยรวม ดังนั้นเขาจึงต้องสร้างเหมืองของเขาเอง มันยากสำหรับคนอื่นแต่มันไม่ง่ายสำหรับร็อบเขาปล่อยให้ลิเลียนผลักเขาขึ้นไปด้านบนของเหมืองหน้าเมือง จากนั้นโยน2-3จังหวะแบบสุ่มลงบนพื้น และทุ่นระเบิดใหม่เอี่ยมก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน ร็อบยังจงใจขุดเหมืองของเขาใกล้กับเหมืองป่าเดิมของเมืองเพราะเขาวางแผนที่จะใช้ประสิทธิภาพของเหมืองเพื่อเป็นแนวทางให้คนงานเหมืองแต่ละคนเลิกใช้วิธีล้าหลังและเปลี่ยนไปใช้วิธีการผลิตขั้นสูง แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ดังนั้นเขาจึงสามารถก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆทีละก้าว ในคืนนั้น ร็อบบี้กำลังแช่ตัวในสระน้ำพุร้อนอีกครั้ง ไม่ใช่คนเดียวโดยมีเชอร์ลูในชุดว่ายน้ำวันพีซสีแดงหลังจากขอชุดว่ายน้ำวันพีซกับร็อบผู้หญิงมักจะมาแช่น้ำพุร้อนกับร็อบบี้และเรียกมันว่าสนุกกับชีวิตแต่แท้จริงแล้วเธอเสียสติและต้องการแค่หลอกให้เขาแต่งงานและพาเขาออกไปผจญภัย ร็อบจะไม่หลงกลความโง่เขลาเช่นนี้และปล่อยให้เธอเกลี้ยกล่อมเขาอย่างแน่นอน เขาอยู่นิ่งๆไม่จูบไม่แตะต้องกอดและใช้ประโยชน์จากเธอด้วยสายตาเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ถูกล่อลวงให้ทำอะไร ศาสตร์ขาหยกข้างหนึ่งของเชอลูถูกยกขึ้นจากน้ำต่อหน้าร็อบบีอย่างตั้งใจและพูดด้วยน้ำเสียงเย้ายวน พวกมันดูดีไหม มันดูไม่ดี ร็อบบีหยิบตีนหมูย่างขึ้นมาจากข้างสระแล้วพูดว่า มันไม่ดีเท่านี้ เชอลู ณ จุดนี้ลูกบอลคริสตัลที่ขอบสระสว่างขึ้น ราชินีจะโทรหาเมื่อไม่มีอะไรทำบางครั้งก็คุยเรื่องราชการบางครั้งก็คุยเรื่องขนมแต่ในระยะสั้นร็อบบี คุ้นเคยกับการโทรของเธอ เขายื่นมือออกมาและลูบลูกบอลคริสตัลเบาๆ3ครั้งเพื่อให้การโทรผ่านไป ใบหน้าที่สวยงามของราชินีปรากฏขึ้นในลูกแก้ว และในวินาทีต่อมาเธอพูดแปลกๆว่า ขออภัยที่รบกวนการอาบน้ำของคุณ วางสายเถอะถ้าคุณรู้สึกอาย ร็อบบีบ่นว่า ในขณะที่พูดถึงการก่อกวนคุณกำลังจ้องไปที่ลูกบอลคริสตัลโดยไม่แสดงสีหน้า ราชินีไม่ตอบและแสร้งทำเป็นไม่เห็นเชอลูถัดจากร็อบบีและพูดอย่างใจเย็นว่า ฉันได้ยินมาว่าคุณได้ขุดเหมืองใหม่เพื่อถมราง ย่อ ร็อบบีหัวเราะ คุณเป็นคนรอบรู้ จริงๆดูเหมือนว่าสายลับของคุณจะปะปนอยู่ในเวสต์วินทาวน์ สีหน้าของราชินียังคงเหมือนเดิม ในโบสถ์มืดข้างๆโบสถ์ของคุณมีคนของฉันเต็มไปหมดไม่มีใครบอกว่าไม่มีสายลับถ้าฉันบอกคุณว่าแม่ชีมืดน้อยสองคนทรยศคุณ คุณจะฆ่าพวกเขาไหม ถึงฉันจะบอกก็ไม่ทำ ร็อบ สมเด็จตรัสว่านอกจากนี้ในฐานะราชินีแห่งเวสต์แกรนด์ฉันไม่จำเป็นต้องส่งสายลับไปสืบข่าวเกี่ยวกับดินแดนของฉันเองหรอกหรือ ก็ได้ไม่เป็นไรคุณถูก ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม สิ่งที่คุณได้ยินมานั้นเป็นความจริง ฉันกำลังวางแผนทำเหมืองใหม่พร้อมทางรถไฟ ราชินีดูเหมือนจะทำหน้าบึ้งแต่เมื่อร็อบบีมองดูดีดูดีเธอพบว่าเธอมีใบหน้าที่ตรงและไม่ได้ทำหน้าบึ้งเลยมันเป็นภาพลวงตาของเขาเอง เขาเพียงได้ยินพระนางตรัสอย่างไม่ค่อยพอใจนักว่าหากเจ้ามีเหล็กเหลือใช้เจ้าก็สร้างอาวุธและขายมันให้ข้าได้เช่นกัน ตอนที่268เหล็กจะถูกหลอมในเตาหลอมใหม่ในวันนี้ เมื่อได้ยินเธอพูดเช่นนี้ร็อบก็ดีใจซิสเตอร์ควีนเธอคิดว่าฉันใช้เหล็กทำรางเปล่าเปล่าเปล่าประโยชน์เหรอ แน่นอนสมเด็จตรัสว่าฉันได้ข้อมูลเหมืองของคุณมาแล้วว่าเหมืองลึกแค่ไหนและกว้างแค่ไหนถ้าจะเอารางทั้งหมดใส่ลงไปอย่างน้อยเหล็กที่ต้องใช้ก็สร้างได้หลายพันอันดาบเธอพูดอย่างเศร้าหมองเล็กน้อยคุณใช้เหล็กเปลืองมากคุณขายมันให้ฉันด้วยก็ได้ แต่ฉันไม่คิดว่ามันเสียเปล่าจริงๆร็อบพูดด้วยรอยยิ้มถ้าคุณรู้ดีคุณควรรู้ด้วยว่าฉันบอกครูช่างตีเหล็กว่ารางรถไฟนี้จะถูกสร้างเพื่อผลิตเหล็กมากขึ้น สมเด็จตรัสว่าข้าไม่ผู้หญิงช่างโง่เขลาจริงๆผมยาวมีความรู้น้อยร็อบบีกล่าวฉันไม่รู้ว่ามอนราสายตาสั้นเหมือนคุณหรือเปล่าฉันอยากคุยกับมอนดอราพรุ่งนี้บางทีการพูดคุยระหว่างผู้ชายอาจจะดีขึ้นก็ได้ ราชินียิ้มอย่างไรก็ตามคุณไม่ชอบให้ผู้ชายอาบน้ำดังนั้นสิ่งที่คุณพูดจึงไร้สาระและมันก็ไม่ได้ทำให้ฉันกลัวแต่อย่างใดร็อบ ผู้หญิงฉลาดไม่น่ารักราชินียิ้มเธอแค่ว่าฉันโง่แล้วบอกว่าฉันฉลาดเหรอ ร็อบพูดเธอฉลาดมากในการเล่นกลแต่ด้วยปัญญาและวิสัยทัศน์เธอยิ่งใหญ่สาวโง่ รอฉันด้วยอีกไม่กี่วันฉันจะเอาลูกแก้วมาให้คุณดูว่าเหมืองของฉันผลิตแร่ได้อย่างไรแล้วฉันจะค่อยๆสอนคุณว่าปัญญาอันยิ่งใหญ่คืออะไร ก็ได้ฉันจะรอดูสมเด็จพร้อมที่จะวางสายแต่ก่อนที่เธอจะวางสายผู้หญิงคนนั้นก็หันมาสบตากับเชอลูหลังจากมองดูใบหน้าของเธออย่างระมัดระวังเป็นเวลา 2-3 วินาทีเห็นได้ชัดว่าเธอมีสีหน้าไม่พอใจและพูดว่าเฮดูธรรมดาธรรมดา เชอลูพูดอย่างโมโหเฮคุณทำอะไรราชินีวางสายก่อนที่เชอลูจะทันพูดจบเธอหมายความว่าไงเฮเฮเฮเธอหมายความว่าไงเชอลูกระโดดขึ้นด้วยความโกรธเธอหมายถึงอะไรโดยหน้าตาธรรมดา เธอจับไหล่รอบแล้วเขย่าอย่างแรงบอกฉันทีฉันสวยไหม รอบยักไหล่ใช่คุณสวยมากแล้วเธอหมายความว่ายังไงเชอลูโกรธทำไมจู่ๆเธอถึงโจมตีฉันแบบนี้ เธอบอกว่าเธอสวยกว่าฉันเหรอให้ตายเถอะผู้หญิงที่สวยที่สุดในอาณาจักรแกรนนั้นน่าทึ่งมากถ้าฉันแต่งตัวเหมือนเธอสวมมงกุฎด้วยอัญมณีและลักษณะที่ซ่อนเร้นฉันก็จะถูกเรียกว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดเช่นกัน สงครามระหว่างผู้หญิงเป็นการดีกว่าที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวทันใดนั้นเชอลูก็หยุดโกรธความโกรธของเธอเหมือนถูกเครื่องดูดฝุ่นดูดกลับเข้าไปในร่างกายของเธอทันใดนั้นเธอก็ยิ้มและกลับมานั่งข้างๆร็อบบีอย่างภาคภูมิใจฉันเข้าใจแล้ว เธออิจฉา 55,555 555 เมื่อเธอเห็นว่าฉันสามารถแช่ในน้ำพุร้อนกับคุณร็อบบีในขณะที่เธอทำได้เพียงโทรศัพท์จากระยะไกลเธอหึงหวงเป็นบ้าเลยจงใจท้าทายฉันแบบนี้555ฉันชนะแล้ว ร็อบพูดอย่างโมโหมันยากที่จะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นคิดอะไรแม้แต่คนที่มี EQ สูงก็เดาไม่ถูกในวันต่อมาเหมืองของร็อบบีก็เริ่มโครงการใหญ่ช่างไม้กลุ่มใหญ่เป็นกลุ่มแรกที่เข้าไปในเหมืองในขณะที่นักเรียนช่างตีเหล็กกลุ่มใหญ่นำโดยอาจารย์ช่างตีเหล็กผู้เชี่ยวชาญของราชวงศ์ได้เริ่มสร้างส่วนรางส่วนแรกของโลก ร็อบเตือนครูช่างตีเหล็กเป็นพิเศษว่ารางต้องได้มาตรฐานและรางแต่ละรางควรเหมือนกันทุกประการและต้องไม่มีความแตกต่างเลย ดังนั้นอาจารย์ช่างตีเหล็กจึงสร้างแม่พิมพ์สำหรับรางโดยเฉพาะและใช้หล่อรางเพื่อให้แน่ใจว่าข้อกำหนดของรางรถไฟเป็นหนึ่งเดียวกัน หลังจากเริ่มผลิตรางอุปทานเหล็กก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว โชคดีที่ร็อบบีมีหุ่นยนต์ขุด WK0032 อยู่แล้วเขาจ้างกลุ่มเพื่อเคลื่อนย้ายแร่ที่ขุดโดยหุ่นยนต์ขุดจากนั้นเขาก็วางเครื่องเพื่อถูแท่งเหล็กออกทุกๆ 2 วินาทีซึ่งเพียงพอที่จะเสริมส่วนที่ยาวของราง ในขณะที่ช่างตีเหล็กและช่างไม้กำลังติดตั้งรางร็อบบีได้เรียกครูช่างตีเหล็กและภายใต้การแนะนำของเขาพวกช่างก่อก็เริ่มสร้างเตาถลุงขนาดใหญ่ จริงๆแล้วจุดหลอมเหลวของเหล็กไม่ได้สูงนักแค่อยู่ที่ 1,537 องศาเท่านั้นคนงานเหมืองและช่างตีเหล็กในยุคนี้ได้คิดค้นเตาเผาอุณหภูมิสูงที่สามารถหลอมเหล็กได้มานานแล้วแต่พวกเขาเคยเป็นเตาส่วนตัวขนาดเล็กไม่เคยมีใครวางแผนที่จะมุ่งความสนใจไปที่เตาหลอมขนาดใหญ่เช่นนี้ หากไม่มีความสามารถและความรู้ที่เกี่ยวข้องการสร้างเตาหลอมนี้จะเป็นเรื่องยาก ร็อบบีเองไม่รู้วิธีสร้างเตาเผาอุณหภูมิสูงแม้ว่าเทคโนโลยีนี้จะได้รับความนิยมอย่างมากในยุคปัจจุบันแต่ก็ไม่สามารถถามใครก็ตามบนท้องถนนถึงวิธีการสร้าง ร็อบบีต้องปล่อยให้ช่างตีเหล็กและช่างก่ออิฐคุยกันเองแต่โชคไม่ดีเนื่องจากเตาหลอมมีขนาดใหญ่เกินไปช่างตีเหล็กและช่างก่ออิฐไม่มีประสบการณ์ในการสร้างเตาหลอมและอุณหภูมิไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ ในที่สุดร็อบบีก็ต้องปล่อยให้พวกเขาค่อยๆศึกษามันต่อไปในอนาคตเตาหลอมขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นต่อหน้าเขาและปัญหาเรื่องความร้อนจะได้รับการแก้ไขด้วยเวทมนต์ในขณะนี้ ไม่กี่วันต่อมาเวลาก็มาถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมปี 1345 อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นในที่สุดกลิ่นของฤดูหนาวก็จางหายไปจนหมดสิ้นฤดูใบไม้ผลิมาแล้วเนินเขาเต็มไปด้วยดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิสดใสและสวยงามหลังอาหารกลางวันร็อบบีมาที่ทางเข้าเหมืองพร้อมกับเชอร์ลูและสาวใช้สองคนเขาหยิบลูกบอลคริสตัลขึ้นมาลูบมัน3 ครั้งและรออย่างเงียบๆพระองค์ทรงทราบดีว่าช่วงนี้ฝ่าบาททรงงานยุ่งอยู่เสมอ แน่นอนว่าไม่มีใครรับโทรศัพท์เป็นเวลานานจนกระทั่งร็อบเริ่มหมดความอดทนในที่สุดโทรศัพท์ก็ผ่านได้พระพักตร์งดงามของพระนางปรากฏตรงข้ามดูประหลาดใจเล็กน้อยมีอะไรหรือทำไมท่านถึงเรียกข้าตอนเที่ยงเมื่อกี้ลูกแก้วอยู่ในห้องนอนไม่เห็นแอลวอบอมายมกก็ไม่รู้จนกว่ามหาดเล็กจะส่งไปที่โถงหน้า ร็อบบีสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมที่ตรงกันข้ามผ่านลูกบอลคริสตัลแน่นอนว่าราชินีอยู่ในห้องโถงด้านหน้าล้อมรอบด้วยเนโครแมนเซอร์และเจ้าหน้าที่ในชุดคลุมพลเรือนหลายคนซึ่งดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับงานราชการ เมื่อเห็นว่าเธอยุ่งมากและมีคนอื่นๆอยู่รอบๆตัวเธอร็อบก็เลิกเจ้าชู้กับเธอฉันโทรหาเธอตอนกลางวันแน่นอนมันเกี่ยวกับธุรกิจเหมืองของฉันสร้างเสร็จเมื่อคืนนี้เหล็กจะถูกถลุงใหม่เตาเผาวันนี้อยากดูไหมตอนที่269เชื่อหรือไม่เชื่อโอ้ราชินีตรัสแปลกๆว่าถลุงเหล็กแล้วได้อะไรร็อบพูดด้วยรอยยิ้มคราวที่แล้วคุณไม่ได้บอกว่าฉันเสียเหล็กไปมากโดยการทำรางในเหมืองเหรอ หลังจากได้ยินเขาพูดเช่นนี้ราชินีก็นึกถึงหัวข้อของพวกเขาเมื่อครั้งที่แล้วผ่านมาหลายวันแล้วตอนนี้ทันทีที่เธอได้ยินเขาพูดเช่นนี้เธอก็รีบลุกขึ้นจากท่านั่งทันทีฉันเข้าใจแล้วฉันจะมาดูนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นกันเธอหันไปหาเนโครแมนเซอร์และข้าราชการหลายคนที่อยู่รอบๆตัวเธอแล้วพูดว่าวางเรื่องราชการไว้ก่อนแล้วลองดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของร็อบกับราชินีองค์นี้แม้ว่าคราวนี้ฉันจะไม่ค่อยรู้เรื่องสิ่งประดิษฐ์ของเขามากนัก ในคำพูดของเธอยังมีอีกความหมายหนึ่งซ่อนอยู่นั่นคือการขโมยเทคนิค รากดอว่าเจ้าหน้าที่ที่ยืนข้างเธอล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกิจการภายในและหนึ่งในนั้นรับผิดชอบการจัดการของ Royal Water Work บนถนนไบรท์ซึ่งร็อบบีคิดค้นขึ้น ทันทีที่ราชินีพูดเช่นนี้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบการประปาก็เข้าใจความหมายทันทีและจ้องมองที่ลูกแก้วอย่างระมัดระวัง ถัดจากเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่บังเอิญดูแลอาวุธยุทโธปกรณ์ เขาดูแลอุตสาหกรรมถลุงโลหะทั้งหมดในเวสต์แกรนด์ อุตสาหกรรมการผลิตอาวุธ และแม้แต่ช่างฝีมือทั้งหมดบนถนนไบรท์ เจ้าหน้าที่คนนั้นสนใจทันทีและเล็งไปที่ลูกบอลคริสตัล ร็อบบี้ยักไหล่และพูดแปลกๆ น้องสาวฉันโทรหาคุณเป็นการส่วนตัวแต่คุณยังขอให้ชายร่างใหญ่สองคนคอยจับตาดูฉันอยู่ ฝ่าบาทคุ้นเคยกับคำพูดแปลกๆของพระองค์มานานแล้วและทรงเพิกเฉยต่อพระองค์และตรัสว่าบัดนี้โปรดเริ่มการแสดงของท่าน น่าเบื่อจัง เอาละฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในด้านของฉัน ร็อบบี้ถือลูกบอลคริสตัลไว้สูงเพื่อขยายมุมมองของฝั่งตรงข้าม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนั่งนิ่ง แต่นายทหารที่ดูแลอาวุธยุทโธปกรณ์เห็นเตาหลอมขนาดใหญ่อยู่ข้างๆทันใดเตาหลอมระเบิดสำหรับเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคประเภทนี้ คุณไม่ต้องเปิดดูก็รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เขากระซิบว่าฝ่าบาทนี่คือเตาถลุงเหล็กแต่ใหญ่กว่าเตาธรรมดามากใหญ่กว่าอย่างน้อยร้อยเท่าเท่าที่ข้ารู้ไม่มีเตาหลอมขนาดใหญ่เช่นนี้ในโลกมนุษย์มีแต่ช่างฝีมือคนแคระที่อยู่ใต้ดินจะสร้างเตาหลอมขนาดใหญ่เพื่อใช้ พระนางมีพระพักตร์ฉงนสนเท่ห์เหตุใดจึงสร้างเตาเผาขนาดใหญ่เช่นนี้ เจ้าหน้าที่อาวุธยุทโธปกรณ์กระซิบยิ่งเตาใหญ่แร่ก็ยิ่งสามารถถลุงได้มากในแต่ละครั้งแต่ ด้วยวิธีนี้การทำให้เตาร้อนขึ้นจึงยากขึ้น ปกติแล้วคนแคระจะใช้ลาวาศูนย์กลางในการให้ความร้อน เตาหลอมแต่เราไม่สามารถยืมพลังของลาวาได้ ดังนั้นเราจึงทำได้เพียงใช้เวทมนต์เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับเตาขนาดใหญ่เช่นนี้ นักมายากลไฟที่หยิ่งผยองมักดูถูกคนช่วยคนสร้างเหล็ก นอกจากนี้การผลิตแร่เหล็กของเรายังไม่เพียงพอ และไม่จำเป็นต้องส่งนักเวทไฟไปเพื่อให้ความร้อนแก่เตาหลอมขนาดใหญ่เช่นนี้ ถ้าเขาสร้างเตาหลอมขนาดใหญ่เช่นนี้ เขาจะต้องมีปริมาณแร่ที่ออกมาสูงมาก สมเด็จย่าพยักหน้าเข้าใจ เธอได้รับรายงานมานานแล้วว่าร็อบบี้มีหุ่นยนต์ที่ขุดได้เร็วมาก แต่ตามรายงานของหมายเลข8ทุกครั้งที่ใช้หุ่นยนต์มันจะกินสิ่งที่เรียกว่าน้ำมัน และร็อบบี้มีน้ำมันอยู่ในมือจำกัดมากเขาลังเลที่จะให้น้ำมันทั้งหมดแก่หุ่นยนต์ซึ่งไม่ได้ใช้งานแล้ว สมเด็จพระราชินีพูดกับลูกบอลคริสตัลเบาๆว่า คุณร็อบบี้ถ้าคุณมีเตาเผาขนาดใหญ่คุณต้องติดตั้งหุ่นยนต์ขุดของคุณเพื่อให้มีแร่ที่สม่ำเสมอ และคุณลังเลที่จะใช้น้ำมันเบนซินที่คุณเหลืออยู่ คุณไม่คิดว่ามันเสียไปหน่อยเหรอ ร็อบบี้พูดด้วยรอยยิ้ม ฉันไม่ต้องการหุ่นยนต์ตัวนั้น ฉันเพิ่งใช้พลังของคนงานเหมืองเพื่อรับแร่จำนวนมาก คุณเชื่อไหม ราชินียิ้มและไม่เปิดโอกาสให้เขาได้อวด แต่เจ้าหน้าที่ดูแลอาวุธยุทโธปกรณ์ภายใต้คำสั่งของเธอไม่ฉลาดนัก เขาก้าวไปข้างหน้าและพูดกับลูกแก้วคริสตัลว่า เชื่อหรือไม่เชื่อ มันเป็นขั้นตอนที่ลำบากสำหรับคนขุดแร่ที่จะทุบแร่ด้วยขวานเหล็กในเหมืองแล้วเคลื่อนย้ายออกจากเหมือง แม้ว่าคุณใส่กำลังคนจำนวนมากมันไม่มีประโยชน์ที่จะมีคนจำนวนมากในเหมืองขนาดเล็กมันอาจจะแออัดแต่จะทำให้ช้าลง ร็อบยิ้มน่าสนใจซิสเตอร์ควีนถ้าเธอไม่ทำอยากโดนข้าตบหน้าก็แค่หลบหลังแล้วเรียกรัฐมนตรีมาขวางมีด ราชินียิ้มและไม่พูด ลืมไปซะผู้หญิงบ้าอะไรเนี่ย ร็อบบี้หยิบลูกบอลคริสตัลและเดินไปที่ทางเข้าเหมือง ทันทีที่เขามาถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาวุธมองเห็นผ่านลูกบอลคริสตัลว่ามีรางรถไฟอยู่บนพื้นดิน เสริมด้วยสายรัดด้านล่างและรางด้านบนทำจากเหล็กอย่างดีคุณภาพเยี่ยม มันสวยงามมากหนามากและไม่ใช่โมโนเรลแต่เป็นรางคู่รางหนาสองเส้นยื่นออกมาจากเหมืองและยื่นออกมาจากเหมืองเกือบ10 หลา โอ้ใช้เหล็กเท่าไหร่ในการสร้างสิ่งนี้ เจ้าหน้าที่อาวุธยุทโธปกรณ์รู้สึกเป็นทุกข์มาก ใช้เหล็กจำนวนมากเพื่อสร้างเส้นทางเสริม ไม่มันถูกใช้เพื่อนำทางเกวียน ร็อบชี้ไปที่ปลายรางซึ่งมีเกวียนอยู่โดยมีล้อสองล้อยึดไว้กับรางทั้งสองและตัวถังที่ดูกลวงเหมือนพาเลต มีเชือกยาวสองเส้นติดกับเกวียนและกระดิ่งหลายอันห้อยอยู่ที่ปลายเชือก เมื่อเห็นเช่นนี้เจ้าหน้าที่อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ตกอยู่ในห้วงความคิด หลังจากผ่านไปกว่า 10 วินาทีเขาพูดว่า คุณใช้รางเสริมเพื่อเร่งการเคลื่อนที่ของเกวียนในเหมืองและลดแรงเสียดทานของรถในเหมืองที่เคลื่อนที่ในเหมืองหรือไม่ น่าสนใจ ขนส่งสิ่งของด้วยความสะดวกจริงๆสิ่งนี้ แต่รถมินิคาร์ที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุนั้นหนักมาก เมื่อมันออกมาจากหลุมมันจะปีนขึ้นเนินต้องใช้กำลังคนเท่าไหร่ในการเอามันออกมา ร็อบบี้หัวเราะและพูดว่า ใช่คุณเป็นช่างเทคนิคคุณสามารถเข้าใจหลักการของรถคันนี้และติดตามได้อย่างรวดเร็ว แต่คุณไม่เข้าใจความหมายของความเกียจคร้าน นั่นคือการประหยัดกำลังคนให้มากที่สุด หลังจาก ในขณะที่คุณจะรู้ว่าฉันจะเอาเกวียนนี้มาจากส่วนลึกของเหมืองได้อย่างไร เขาหันกลับมาและหัวเราะเสียงดังใส่คนงานบางคนที่อยู่นอกเหมือง แล้วพูดว่าเตรียมตัวให้พร้อม